อนิเมะ comedy ใสๆ แนวครอบครัวที่เพิ่งฉายตอนแรกในประเทศญี่ปุ่นเมื่อวันที่ หก มกราคม นอกจากดูแล้วจะต้องกรี๊ดให้กับความน่ารักของเด็กๆแล้ว Gakuen babysister ยังมี story ที่เข้มข้นและลึกซึ้งน่าติดตามมากๆ วันนี้ผมเลยอยากรีวิวให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะครับ เรื่องราวของสองพี่น้องต่างวัย เริ่มต้นขึ้นหลังจากที่ริวอิจิ นักเรียนหนุ่มสุดหล่อที่สูญเสียครอบครัวจากอุบัติเหตุเครื่องบินตก เหลือเพียงตัวเขาและน้องชายตัวจิ๋วโคทาโร่ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น ทั้งสองคนก็ได้รับการอุปการะจากครูใหญ่จากโรงเรียนประถมวัยที่ไม่มีลูก เพื่อแลกเปลี่ยนกับการเลี้ยงดู ริวอิจิจึงต้องการมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก และต้องรับมือกับความป่วนของเด็กๆอยู่ทุกวัน แม้จะเป็นเพียงเด็กๆที่ไร้เดียงสา แต่การได้อยู่กับน้องๆเหล่านี้ก็ดูเหมือนจะทำให้ริวอิจิได้โตขึ้น และเข้าใจอะไรเกี่ยวกับผู้ใหญ่มากขึ้นสักนิด พอเบื้องหลังของบุคลิกของน้องๆ แต่ละคนต่างก็มาจากครอบครัวและการเลี้ยงดูที่ไม่เหมือนกัน รวมถึงตัวริวอิจิเอง ที่นอกจากจะต้องเป็นเสาหลักเพียงคนเดียวของน้องชายแล้ว ยังต้องรับผิดชอบเป็นพี่ชายที่ดีแก่น้องๆ คนอื่นอีกหลายคนด้วย เรียกได้ว่าดูแล้วทั้งเพลินกับความน่ารักของเด็กๆ และได้ข้อคิดอะไรแฝงอีกด้วย เทียบกับที่เคยอ่านแล้ว ในอนิเมะเนื้อเรื่องจะเดินเร็วกว่ามังงะรวบรัดกว่า แต่ความสนุกไม่ลดลงเลย ที่สำคัญตัวละครเด็กตัวจิ๋วคนน่ารักมาก มีนิสัยแตกต่างกัน ทั้งดื้อ ทั้งซน วุ่นวาย ตามสไตล์เด็กเตรียมอนุบาล พร้อมกับฟังเสียงของเด็กๆทุกคนใสกิ้งฟังแล้วก้าวใจออกมามาก สมแล้วที่ได้เซยูชื่อดังมาพากย์ให้ และไม่ว่าจะรูปแบบมังงะหรืออนิเมะ เด็กๆก็ยังคงน่ารักน่าเอ็นดู แถมแก้มของทุกคนก็ดูกลมๆนิ่มๆ ดูแล้วก็อยากจะบีบเอานิ้วไปจิ้มแก้มตลอดเวลา ภายในเรื่องไม่ได้มีแค่ความน่ารักของเด็กๆเท่านั้นนะครับ แต่ยังมีการสอดแทรกความสัมพันธ์ของครอบครัวเข้าไปอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีตัวละครอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมาย ทั้งครอบครัวของเด็กๆ และเหล่าผองเพื่อนของพระเอก ที่มาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ รับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกอบอุ่นหัวใจ แถมยังได้ข้อคิดดีๆอีกแน่นอน ต้องลองไปหาชมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปเดตให้คุณผู้ชมดูทุกสัปดาห์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน See you again ครับ
ここは森の宮学園保育ルーム。弟の小太郎におませなキリンちゃん、双子のたくまくん、かずまくんにちっちゃなみどりちゃん、それと
悪いな鹿島、うちの弟がわがままばっかで迷惑かけて。
タカ君は素直で可愛いじゃないか。上谷のことが大好きだよね。
いや、それを言うならお前の弟こそお前のこと好きすぎだろ。
え？スクール子育てスクランブル学園ベビーシッターズ。
いちがつより放送開始。見ろよな。